แย่แล้ววอลเลย์บอลชายไทย เจอปัญหาใหญ่ก่อนลงแข่งกับกาตาร์ งานนี้จะไหวมั้ยเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม ณ กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป สำหรับวอลเลย์บอลชายไทยจะเหลือเพียง สิบสาม คนเท่านั้น เพราะอนุช พรหมจันทร์หัวเสาตัวเก่งวอลเลย์บอลชายไทย ได้รับบาดเจ็บในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรก และนั่นทำให้เกิดปัญหาใหญ่ และถูกส่งตัวกลับไปรักษาที่ไทยเรียบร้อยแล้ว โดยอนุชนั้นได้บาดเจ็บในช่วงเซตที่ สี่ ในเกมที่หนุ่มไทยลงพบอินโดนีเซีย ศึกซีวีลีกครั้งที่ สาม สนามแรก ณ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ก่อนที่ทีมชาติไทยจะพ่ายไปในเกมดังกล่าว หนึ่งต่อสาม เซต และจากการบาดเจ็บดังกล่าว ทีมงานผู้ฝึกสอนจึงอยากให้อนุชพักรักษาตัวให้เต็มที่ และเจ้าตัวเดินทางกลับมารักษาตัวที่เมืองไทยแล้ว ด้วยทีมหนุ่มไทยยังเหลือโปรแกรมแข่งขันรายการใหญ่ทั้งวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวอลเลย์บอลชายเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองหางโจวประเทศจีน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในขณะนี้ทีมชาติไทยจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบสาม คนที่จะเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ชาเลนเจอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม เนื่องด้วยส่งรายชื่อนักกีฬาทั้ง สิบสี่ คนไปให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ตั้งแต่ก่อนออกเดินทาง รวมถึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่นคนใหม่ได้ โดยรายชื่อนักกีฬาประกอบไปด้วยมือเซต บุญยฤทธิ์วงศ์ทร มาวินมณีวงศ์ หัวเสา ณภาเดชพินิจดี อนุรักษ์พันลำ อัศนพันธ์จันทจร ตำแหน่งบอลเร็ว กฤษดานินสวัย ชยุทธคงเรือง ถากรช่วยมี ประเสริฐปิ่นแก้ว ตำแหน่งบีหลัง ธนทัศน์ทวีรัตน์ คริสโตเฟอร์ ตัวรับอิสระ ธนภัทรเจริญสุข ศิวดลสรรหาธรรม ล่าสุดยามินกฤษดานินสวัย กัปตันวอลเลย์บอลชายไทย ได้ออกมาเผย สาม จุดแข็งของกาตาร์ นั่นก็คือ ความสูงใหญ่ ความไว และการบล็อก พร้อมยอมรับว่าแมตช์นี้งานช้างจริงๆ ต้องบอกเลยว่านั่นเป็นปัญหาใหญ่ของวอลเลย์บอลชายไทยจริงๆค่ะ สำหรับโปรการแข่งขันนะคะ พบกับกาตาร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต้องการผลชนะเท่านั้นเพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ